สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเป็นองค์กรชี้นำการพัฒนาภาคเกษตรและศูนย์กลางสารสนเทศการเกษตรแห่งชาติ มีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติเศรษฐกิจการเกษตร พอศอสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ภายใต้คณะกรรมการนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งมีพันธกิจดังนี้ เสนอแนะนโยบายจัดทำแผนพัฒนาและมาตรการทางการเกษตร รวมทั้งจัดทำท่าทีร่วมเจรจาการค้า สินค้าเกษตร และความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการเกษตรระหว่างประเทศ จัดทำและบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศการเกษตร ศึกษาวิเคราะห์วิจัยด้านเศรษฐกิจการเกษตร จัดทำรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจการเกษตรทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ติดตามและประเมินผลแผนงานหรือโครงการที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปัจจุบันสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรอยู่ภายใต้การนำของคณะผู้บริหารได้แก่ นายฉันทานนท์ วรรณเขจร เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร สามท่าน ได้แก่ นางอัญชนาตราโช นางสาวทัศนีเมืองแก้ว และนายพลเชษฐ์ตราโช โครงสร้างสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรประกอบด้วย หน่วยงานขึ้นตรง สอง หน่วยงาน ได้แก่ กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร กลุ่มตรวจสอบภายใน และหน่วยงานส่วนกลาง เจ็ด หน่วยงาน หน่วยงานส่วนภูมิภาค สิบสอง หน่วยงาน ดังนี้ สำนักงานเลขานุการกรม กองนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตร สำนักวิจัยเศรษฐกิจการเกษตร ศูนย์สารสนเทศการเกษตร ศูนย์ประเมินผล กองเศรษฐกิจการเกษตรระหว่างประเทศ ศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้รับจัดสรรงบประมาณ หกร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์สอง ล้านบาท ลดลงจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ลดลงร้อยละ สองจุดสองหนึ่ง ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรพร้อมที่จะขับเคลื่อนแผนงานโครงการเพื่อพัฒนาภาคการเกษตรให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด รวม สี่ แผนงานประกอบด้วย แผนงานบุคลากรภาครัฐ สามร้อยสี่สิบสองจุดสี่ห้า ล้านบาท แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสองเจ็ด ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจการเกษตร จัดทำและเสนอแนะยุทธศาสตร์ แผนและมาตรการด้านการเกษตร วิเคราะห์วิจัยเศรษฐกิจการเกษตร จัดทำระบบสารสนเทศด้านเศรษฐกิจการเกษตร และติดตามประเมินผลดำเนินงานสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แผนงานยุทธศาสตร์ ห้าสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ล้านบาท โดยจำแนกเป็น สอง แผนงานประกอบด้วย แผนงานยุทธศาสตร์เกษตรสร้างมูลค่า ห้าสิบสี่จุดแปดสอง ล้านบาท เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตร ตามแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก ระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ การพัฒนาเกษตรอินทรีย์ ระบบเตือนภัยเศรษฐกิจการเกษตร และการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างสมดุลและยั่งยืน แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม สองจุดสี่เจ็ด ล้านบาท เพื่อขับเคลื่อนโครงการติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการพระราชดำริ แผนงานบูรณาการ หกสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ล้านบาท โดยจำแนกเป็น สาม แผนงานประกอบด้วย แผนงานบูรณาการโลจิสติกส์ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ล้านบาท เพื่อสนับสนุนโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และระบบโลจิสติกส์สินค้าเกษตร แผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก สิบเก้าจุดเก้าสอง ล้านบาท เพื่อพัฒนาศักยภาพเศรษฐกิจการเกษตรอาสา สร้างผู้ประกอบการให้บริการทางการเกษตรในชุมชน พัฒนาระบบประกันภัยผลผลิตทางการเกษตร และติดตามประเมินผลโครงการภายใต้แผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก แผนงานบูรณาการรัฐบาลดิจิทัล สี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า ล้านบาท เพื่อพัฒนาระบบฐานข้อมูลเกษตรกรกลาง การให้บริการและเสริมสร้างศักยภาพการแข่งขันของภาคเกษตรด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล จากบทบาทภารกิจและงบประมาณที่ได้รับจัดสรรดังกล่าว จะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กร และสนับสนุนการพัฒนาการเกษตรของประเทศให้เจริญก้าวหน้า เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยวิสัยทัศน์ องค์กรชี้นำการพัฒนาภาคเกษตร และศูนย์กลางสารสนเทศการเกษตรแห่งชาติ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า